เดี๋ยวกันสวัสดีนะครับนะ เช้าวันจันทร์ อากาศเย็นๆนะครับนะ วันนี้พบกัน <laughs> ครับ โลกเราเนี่ย มันก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับนะ วันนี้เย็น <laughs> ประเทศไทยเย็นนะครับนะ อากาศหนาว ก็ อุณหภูมิลดลงโดยเฉพาะวันที่สิบสามวันวันนี้นะครับนะ จันทร์ที่สิบสามเนี่ย จะเย็น แล้วก็ อีกต่อไปก็ยังไม่รู้นะครับอาจจะเย็นกว่านี้ก็ได้หรืออาจจะ ก็แล้วแต่นะครับนะ ก็พยายามปรับตัวนะครับนะระมัดระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บวันนี้ การเจ็บป่วยอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดขึ้นได้สุขภาพต้องแข็งแรงพักผ่อนให้เพียงพอครับ อ้าว เรามาว่ากับ การเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองเรานะครับนะ ทุกวันนี้ โลกอยู่ยากขึ้นนะครับ สังคมโลกมันเปลี่ยนแปลง ประชาชน แล้วก็ สังคมก็ต้องมีการพัฒนานะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเสมอนะ เนี่ยการปกครอง ความเป็นอยู่ของประชาชนก็เช่นกันนะครับรัฐบาล รัฐบาลก็พยายามที่จะต้องแก้ไขปรับปรุงเพื่อให้ บ้านเมืองเนี่ยเกิดความสงบ เกิดความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ พัฒนาสังคมให้เกิดความก้าวหน้าไปกับโลกนะครับนะ ให้อยู่เพื่อความ อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ ฉะนั้น รัฐบาลคือผู้สร้างผู้แก้ปัญหา นะก็คอยพิจารณาดูนะครับต้องใจเย็นๆส่วนนักวิชาการนักวิเคราะห์ หรือว่าผู้เห็นต่าง ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะ รัฐบาลก็ต้องฟังนะครับนะฟังฟังสิ่งเหล่านี้ แต่ว่า ประชาชนผู้ฟังต้องมองนะครับนะ การเห็นต่าง การวิเคราะห์การวิจารณ์ของนักการเมืองเนี่ย วิเคราะห์ได้ เรา พอเขาวิเคราะห์แล้วเราฟังเนี่ย เราอย่าคล้อยตามเลยนะต้องคิด ใช้สติใช้ปัญญาในการคิดโอ้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าเพราะว่า ผู้สร้างเนี่ยผู้แก้ปัญหานี่มัน ทำงานกันหนักนะครับ ปัญหามันเยอะนะแก้เพื่อให้ถูกต้อง ทีนี้พอมันถูกต้องแล้ว มันก็จะ เกิดความพอใจกับบางคน แล้วก็มันจะไปขัดประโยชน์กับบางคนที่ ที่ไม่ชอบนะครับนะนี่ตัวนี้มันสำคัญนะครับนะ แล้วก็บางที พวกที่มี อติมานะหรือมีความเห็นต่าง ที่สุดโต่ง <laughs> ไม่สามารถยอมรับได้นั่นก็เป็นอีกพวกหนึ่งนะครับ ที่สร้างปัญหาให้ชาตินะ เพราะฉะนั้นเราเป็นประชาชนเนี่ย เราต้องคิดนะ ใช้สติใช้ปัญญาในการคิด นักวิเคราะห์นักวิจารณ์พูดได้ อืมแต่แก้ได้ไหม คุณมีแนวทางไหมนะถ้าคุณมีแนวทางในการแก้คุณแนะนำเข้ามาแนะนำรัฐบาลนะ ผมจะเรียกว่าผมเข้าข้างรัฐบาลใช่ เพราะคนสร้างกับคนทำลายมันไม่เหมือนกันนะ โอกาสที่จะพัฒนามันยาก ก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับนะ เราประเทศไทยตอนนี้ก็ลำบากนะครับนะ หนึ่งเศรษฐกิจ สังคม นะ ความเป็นอยู่ แล้วก็ การการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับนะ เนี่ย สำคัญนะครับนะ เราจะทำมาหากินเนี่ย ต้องมีสุขภาพแข็งแรง มีสติปัญญามีความรู้มีความแข็งแรง <laughs> ฉลาดในการที่จะหากินนะครับนะเพราะฉะนั้น เป็นเรื่อง จึงเป็นเรื่องใหญ่นะ แต่ทีนี้ เราต้องมีสติแล้วก็ สงบ มีความ มุ่งมั่น ใช้สติปัญญาให้ดีนะ อย่าใช้อารมณ์ ฟังไว้คิดปัญญาแล้วก็ค่อยๆแก้ไขกันไปประเทศชาติจะได้รับความ สำเร็จนะครับนี่ชีวิตเราจะได้รับความสำเร็จ พื้นขั้นพื้นฐานก็คือประชาชน ประชาชนมีความสามารถ มี มีปัญญาในการแก้ไขปัญหา จะเป็นตัวพยุงให้ รัฐนี่ เสริมสร้างได้ดีขึ้นนะครับนะ รัฐจะดีขนาดไหนก็ตามแต่ว่าบุคลากรของ ของรัฐเนี่ยไม่มีคุณภาพ เจ็บไข้ได้ป่วยติดยาเสพติดพวกนี้ ส่งผลกระทบเยอะนะ เพราะฉะนั้นอย่ามอง รัฐบาลอย่างเดียวนะ ต้องมองตัวเราด้วยว่าเฮ้ยเราทำถูกหรือเปล่านั่นนะ ตอนนี้ แล้วก็นักการเมืองที่ ไม่ดีนะครับนะหรือข้าราชการที่ไม่ดีที่ โกง พวกนี้ ก็ เราก็อย่าไปสนับสนุนเพราะฉะนั้นต้องฟังไว้นะครับนะ รัฐต้องแก้ไขปัญหาตรงจุดนี้นะครับสำหรับช่องผมนะครับนะ ตอนนี้ สามารถเปิดรับสมาชิกได้แล้วนะ <laughs> ก็ท่านที่สนใจอยากเป็นสมาชิกก็เรียนเชิญนะครับนะ สมัครได้ อัตราค่าบริการ ยี่สิบ บาทต่อหัวนะครับ ต่อเดือนนะครับ มีระดับเดียวนะครับนะ <laughs> ท่านเป็นสมาชิกแล้วจะได้ประโยชน์อะไร จะใช้ประโยชน์ในการได้ใกล้ชิดกัน ได้ติดต่อประสานงานกันง่ายขึ้น และก็จะได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร หรือคลิปพิเศษที่ผมทำขึ้นเป็นคลิปสำหรับสมาชิกนะครับ นอกจากนั้นก็จะได้ใช้สติกเกอร์สวยๆนะ หลังจากการที่ผมไลฟ์สดนะครับนะ เพื่อการคอมเมนต์นะครับนะไม่ว่าจะเป็น Super Chat Super Sticker แล้วก็ Super Thanks นะครับนะก็ให้ท่านได้ใช้นะสำหรับคลิปนี้ก่อนจากกันก็อย่าลืมนะครับนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวโอกาสลาท่าน สวัสดีครับ